วัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พักผ่อนไปดูบ้านมา พาน้องมังคุดไปหาหมออีกแล้ว โอ้ยบ่อยเหลือเกิน โดนยาไปสองเข็ม โอ้ย นอนกอดกับพ่อเลยบ้านี้ ไม่เตอลูกไม่เตอไม่เตอไม่เตอลูกอืมบอกกอดกับพ่อแล้ว
อืม
เอ้ยแม่ไปได้ว่าเตอนอนแล้วแม่
นอนนะ
รักพ่อแล้วเร็วเร็ว
นอนนอนนอนมา
นอนลงนอนลงอืม
นอนไป
เอ้ยเมื่อเช้านี่นะปีน
เอา นอนมา
ฮ้อนบ่
นอนมาสบาย
ฉีดยามาหนีเลย
นี่เลย
เอา <laughs> หนีป้าพ่อเลยมันมันพวนยาบ้างมันฉีดยามา
ไปแล้ว อืมยามนอนมา
ถามว่าน้องมังคุดเป็นอะไรนะคะ เป็นแพ้นะคะ เป็นแพ้ไม่ได้ชนะเลย แพ้อย่างละลูก แม่ว่าอาจจะแพ้ยา หรือว่าแพ้น้ำขี้ตม เพราะหนูไปนากับคุณพ่อและแอบเล่นน้ำค่ะ แล้วมันก็เลยแพ้ค่ะ เพราะฉะนั้น หนูห้ามเล่นนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่เสียตังค์นะคะ วันนี้นะคะ ให้แต่ปัว
แบบสี่ร้อยเด้อ
สี่ร้อยเลยนะคะ วันนี้เฮ้ยเพราะว่าอันนี้นะคะ สังเกตขนน้องมันจะเป็นคลื่นคลื่นมันก็เป็นตุ่มนะคะ ตอนแรกตอนแรกนึกว่าแบบแพ้แบบนึกว่าแบบประมาณว่าเราไปฉีดวัคซีนมาแล้วนึกว่ามันแบบ ตุ่มออกนะแม่มันเล่ารถมันรถโบแมนพี่น้องเลย ขนแดงที่ขา แพ้ยาก็เป็นตุ่มเนาะพูดเนาะเพราะว่า แต่ก่อนอีนางก็เป็นตอนน้อยๆนะตอนน้อยๆมันก็เป็นเนาะมันอาจจะเป็นโรคประจำตัวมันมาแต่น้อยๆแล้วเนาะพ่อเนาะ
ยุงกัดอะไร
หรือว่ามันอาจจะแบบการเราเชื้อโรคสะสมในร่างกายอะลูกคันอีกละเดี๋ยวก็หายละ กินยาเด้อพรุ่งนี้ค่อยกินนะหมอบอกนะให้พ่อป้อนนะเคี่ยวคือหัวอาหารเนี่ยลูกกรึบกรึบกรึบยาแม่ดอกโอ้กลืนกรึบกรึบไปไปหาพ่อก่อกวน <laughs> มันก็สิว่าไปทางใดก็นำมาก่อกวนหนูค่ะ
เมื่อไรแล้วพ่อก่อนนะลูก
หนูเศร้านี่นะขึ้นมาเฮอแม่กอดอย่างดี มานอนข้างๆเฮอ
พ่อก่อนได้หรอ
เอาหัวมาซุกหมู
อ่า
เอ้ยรักกันละพ่อลูกกัน อืมอืม
เอออีกละ
เพราะมันกินพวกหัวอาหารกินพวกเติมมันได้สะอึก เป็นเพิ่นสะอึกเหรอเพิ่นมาฟ้องพ่อเพิ่น ฟ้องซื่อๆแล้วก็ไปแล้วบัดนี้ ขี้ฟ้องเด้อนี่ เป็นหยังมาก็มาฟ้องย่านแต่มันตาย <laughs>
อืม
ขี้ฟ้องอ่ะลูกเอา
ยังมาหายไปทีนี้ เนี่ยอืมเอา
ขี้ฟ้องเป็นที่หนึ่ง ที่บ่ให้เหรอแมลงนี่เฮ็ดน่ะนะ
อืมมาพอให้ขนมไหมอ่ะ
เอาสีดำมันกินด้วยมัน
เอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหม เอาอ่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 าปากอ่าปากอ่า อ่า อ่าอ่าปาก อ่าแล้ว ที่จะให้มาแล้ว อ่าอ่าอ่า กิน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  คนละครึ่งอ่ะกินน้ำไหมคนละครึ่ง อืม อืมเอาไป กิน
ได้ขนมด้วยไปหาหมอก็ได้ขนมมาด้วยวันนี้
มันเพราะว่ามักป่วย มันไปหาหมอที่กินขนมเด้
<laughs> ไม่ไหวเลยลูกพ่อกับแม่หาเงินไม่ทันแล้วเนี่ย
อืม แซ่บนะ
ตอนแรกกินบ่เป็นเนาะงงๆ
อืม เคยกินเด้ ขนมหมา ก็บาทสิบบาทมันได้เลย
สิบบาท ในหกตอน
นี่คือทาโร่เขาเหรอ
<laughs>
แล้วก็หายเนี่ย
ก็หายแล้วเดี๋ยวคนก็สวยแล้วลูก มันเป็นหลายอะไรรอบนี้ ว่าไปหาหมอก็บ่ได้อีก
คิดหนาไปหาหมออีกเอ้ย
เสียแต่ตังค์เลยครับมังคุด
อืม ตายปลาบ่เด้อ เบิ่งตายตา
<laughs> หลายพันแล้วได้นี่เนาะ
อืมโลติก จนไปหาหมอฉีดวัคซีนจนครบทุกเข็ม
บ่ได้ป่วยตายได้ดุกดิกก็ได้ อันนี้มีแต่โรคอันนี้นางงามคอยนี่ ปัวตลอด เอาเอาติดแก้วติดแก้ว แซ่บบ่ลูกอื้อ แรงบ่ได้ไปเที่ยวได้อมื้อแลงอยู่บ้านเด้อรอพ่อเด้อ
ไปหลายแล้วมาเนี่ยไปซื้อกับข้าวกับไปไปหาหมอกับไปเมื่อหน้ากับไป พอแล้ว อืมอืม
ขนมหายขนมหาย ว่านี่ก็ไปกินยาเนาะ
อืม
อ้วกเสือที่นอนแต่เช้า ปูนท้องปูนใสมันบ่มันเลยตื่นเช้า มันปลุกหนูอยู่
เดี๋ยวแซ่บเลย อืมอืม มันจื้อเสียงอย่างไร
เดินมาลูก อยู่เลอะที่นอน หมดละจื้อ เคี้ยวคือพ่อเลยกวับกวับ <laughs> มันหมูเลยลูก
อืมอืม
อืมค้างเท้าหนูนะกินมันเหมือนฝั่งนี้ ใส่กับตัวหันได้ตัวหันมันกินบ่ได้ได้ตัว <laughs> นี่รอบหน้ายังซื้อใหม่ลูก
อืมแซ่บ อย่างเนาะกิน
<laughs> โอเคนะคะ
กินแล้วสิพักผ่อนแล้วนี่
แม่ก็สิพักผ่อนละ
ยำกบกบกบ
แซ่บป่ะลูก อร่อยไหมคะบอก เอฟ ซี หน่อย คันอีกละ เดี๋ยวเราลูกเดี๋ยวกับสาวละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ